ฮัลโหล
จ้า
จ้า ไอ้ตาย
จ้า
อันนั้นมื้อเช้านี่ข้อยมาแต่ซื้อของ
จ้า
ไปพ้อน้องเอิร์ธมาเล่นเฮือน ข้อยก็เลยว่า เอิร์ธมาจับไข่ให้ย่ากันน่ะ เร็วๆ มาจับไข่ให้กันน่ะ
จ้า
กำลังเอาไข่ให้มันจับ อยู่ซื่อๆ มันว่า 19 19 พะนะ ข้อยว่า เออ กะซั่นมึงบ่ต้องจับแล้ว
เอ้า เขาบอกเป็นโตเลยติ
เออ เดี๋ยวนี้หมอเว้าเป็นแล้ว 19 19 พะนะ
เอาละเด้อบาดเนี่ย
เออ ข้อยก็เลยบ่ให้มันจับ บัดนี้มันเว้าแล้ว ก็เลยบ่ให้มันจับ มันเว้าถืกใจข้อยนำนะ ข้อยซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว 19 ฝันเกี่ยวกับเฮือนน่ะ
มาถืกใจแท้ละบาดนี้ว่าติ
เออ จังว่า มา อันทุกเทื่อที่จับให้เฮานี่ บัดมื้อนี้ 19 19 พะนะ
เนาะ เอ้า เป็นหยังบุญเนาะ เพิ่นไปเพื่อนบ้าน เพิ่นก็ยังหมานเพื่อนบ้าน
จ้า ข้อยนำเนาะ ข้อยว่ามันต้องออกล่ะวะ
56 5995 ออกอีหลีพะนะ เออ งึดหลาย
โอ้ย ซื้อ 95 ตั้ง 50
ดีคัก เอาไปยังถืกเท่าใดก็ดีใจนำเบิด คันว่าได้โชคได้หมานเนาะ จ้า บ่ฝันหยังอีกติ
ข้อยบ่ทันได้ฝัน
จ้า แต่ว่าสิเอาเลขน้องเอิร์ธ จ้า
ย่าน้องเอิร์ธฝันเด้ แล้วบ่ค่อยฝันจักเทื่อในรอบปีจนหมดปีแล้วนี่
จ้า เพิ่นฝันหยัง
แล้วฝันว่าไฟไหม้เฮือนลาวพุ้นน่ะ
จ้า
มันก็เลยว่า เอ้า ฝันจังใดว่าไฟไหม้เฮือน เว้าสู่ฟังแหน่ ลาวเลยว่า โอ้ย เฮานอนอยู่ดีๆ ในความฝันน่ะ ลาวนอน
จ้า
มีไฟไหม้ขึ้นตรงประตู ตรงประตูหน้าบ้านลาวแหม ประตูที่ออกเฮือนน่ะแหม บ่แม่นประตูช่วงหน้าบ้านนี่
จ้า
ประตูที่เฮาสิไขออก ไปไสมาไสจังซี่นะ
จ้า
ไหม้ลุกบึ้มๆ อยู่ข้างใน ลาวก็ตกใจ ลาวก็ฮ้องในความฝันน่ะ
จ้า
แล้วก็เลยเอาน้ำมาดับพะนะ ดับทันอยู่พะนะ ไหม้แต่ประตูพะนะ ลาวว่า
จ้า คือฝันจังซั่นเนาะ เนาะ
ข้อยก็เลยถามว่าบ้านเลขที่เท่าใด 14 พะนะ อาดน่ะ อันเพิ่นฝันว่าไฟไหม้เฮือนพี่น้องเพิ่น ไหม้หมด มอดหมดหลังเลย
จ้า
อันบ้านเลขที่เพิ่น 25
ออกบ้านเลขที่เพิ่นอีหลี
เออ บ้านเลขที่เพิ่น 52 เพิ่นก็เลยซื้อแต่ 25 เพิ่นว่า 52 มันออกแล้ว ซื้อโตตั้งเป็นพันพะนะ เพิ่นว่า
จ้า
บ่กลับจ้อย ก็เลยว่า โอ๊ย เป็นหยังจั่งบ่โทรมาเล่า เว้าสู่กันฟังแหน่ สิเว้า ก็สิบอกว่า 52 มันออกแต่บน ข้างล่างมันทันได้ออก เจ้าก็สิได้เติมขึ้นมาอีก
ดวงเพิ่น ดวงเขาเจ้า
แม่น จังว่าอยู่ เอิร์ธลาวฝันว่าไฟไหม้เฮือนลาวหาเทื่อมันเป็นโชคเป็นหมานแม่นบ่ล่ะ
จ้า เอ้า มันก็ตรงกันตัวละเลขเนาะ อันอายุน้องชาย 4114 แหม มันก็ตรง ตรงกันกับ
กับ 14เนาะบ้านเลขที่เรา14
แม่นมันก็ตรงกันเด้บ้านเลขที่14แหมน้องเอิร์ธก็บอก 19แม่นบ่ตรงกับบ้านเลขที่เจ้าอีก
แม่น 19โอ้ยข่อยกำลังให้มันสิเอามือล้วงไข่ว่า19 19พะนะก็เลยว่าเออกะสั่นเศร้าล้วงมึงล้วงไข่บอกเป็นโตปานนี้19 19พะนะ
เลขน้องเอิร์ธที่เพิ่นจับให้งวดนั้นเนาะอัน64น่ะมันไปออกเพื่อนบ้าน3งวดติดเด้
นี่มันไปออกล่าง
แม่นเพื่อนบ้านออกลาวอันออกเพื่อนบ้าน46
ติดกันเลย
64 3งวดติดเลยเด้ แต่บ่มาไทย
จ้า
บ่แน่ล่ะไปจอบเบิ่งค่ะแม่น19มาเพื่อนบ้านอีกวันพุธนี่เนาะ
แม่นอยู่ข้อยว่าสิจอบเบิ่งอยู่วันพุธสิฮอดเนี่ย19
แม่นตามเด้อเพราะว่าน้องเอิร์ธเพิ่นค่อนข้างแม่นก็ถือว่าเป็นงวดแรกที่เพิ่นเอ่ยปากบอกเลขแม่นบ่
แม่นงวดแรกเลย19 19ฮะก็หัน79นำแน่เนาะ1กับ7ตัวเดียวกันเนาะ
จ้าแม่นอยู่แต่ว่าก็ทุกครั้งที่เพิ่นจับเพิ่นสิจับลูกปิงปองให้แต่ว่างวดนี้เพิ่นเอ่ยปากบอกเลย
แบบนี้นึกจังไดมันจังเว้าขึ้นมาเลย เพราะว่าเออดวงไข่ให้ยานะเร็วยาขอโชคปีใหม่แน่ลูก มันกำลังเอามือล้วงมันว่า19 19พะนะเออกะตามบ่ต้องล้วงแล้วถ้ามึงเว้าจังซี่โอ้ยอยู่ซื่อมันก็เว้าออกขึ้นมาเลยแหม
เออเพิ่นถูกใจคักเนาะมันตรงกันเลย19 91นี่บ้านเลขที่นี่
แม่น อันนั้น
จ้า
อันเฮาเคยสั่งกับยาเพิ่นไว้ว่าน่ะตุ้นถ้า เอิดมันเว้าตัวเลขขึ้นมาเจ้าต้องมาเว้าให้ข้อยฟังดิเพราะว่ามันเฮากำลังหัดเว้าเด็กน้อยมันกำลังหัดเว้ามันเฮาต้องรู้ตัวเลข
จ้า โอ้เพิ่นบอกเลขปานนี้ก็ชัดเจนชัดแจ๋ว แต่ว่าอย่า
แล้วก็หัวเราะข่อยนี่
จ้า
ว่าข่อยเป็นบ้าเลข
อย่าถามเขาดูเด้อหรือว่าอย่าให้เขาจับอีกเราลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดงวดนี้อันแม่
ก็ว่าสิซื้อ19กับ11นี่ล่ะยาย
จ้าอันแม่พ้นท้องบ่ฝันหยังบ่
ถ้าได้พ่อเพิ่นอยู่วันพุธพ่อเพิ่นสิถามอยู่
จ้าลองถามเพิ่นเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นฝันหยังค่ะเพิ่นอัน ให้โชคปีใหม่ค่ะมีโชคมีหมาน เนาะ
จ้า
จ้าจ้าเอากันฝันอีหยังก็ทักทายมาได้เด้อกันฝันอีหยังก็ได้ จ้าอันคลิปนี้เฮาลงเลขน้องเอิร์ธไปเลยเนาะ
แม่
ให้ทวนให้พี่น้อง
น้องเอิร์ธก็ความฝันน้องเอิร์ธจังได๋
จ้าจ้าเอาเฮงๆปังๆงวดนี้ให้หมานคือเก่านั่นล่ะจ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ เอาค่ะคลิปนี้สาบนาเอาตัวเลขน้องเอิร์ธเนาะค่ะมาฝากพี่ตอนน้องในงวดวันที่2มกราคม69เป็นงวดแรกที่เขาเว้าเรื่องตัวเลขปกติเขาจะจับปิงปองงวดนี้เขาบอก19ตัวเดียวโคโลพี่น้องจ๋า แล้วก็เลขความฝันยาเพิ่นยาน้องเอิร์ธนี่ล่ะเพิ่นฝันว่าไฟไหม้บ้าน บ้านเลขที่14อันนี้เอามาให้พี่น้องแฟนช่อง FC พิจารณาจอบซ้อมเด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งงวด ก่อนนั่น16ธันวาที่น้องเอิร์ธเพิ่นจับปิงปองให้64พี่น้องค่ะ หลังจากที่เพิ่นจับให้64นี่ มันไปออกเพื่อนบ้าน3งวดติดเลย3มือเรียงเลยค่ะเพื่อนบ้าน ฟังโขง ออกแต่ตัวเก่าแต่บ่มารัฐบาลไทย แต่ไปเพื่อนบ้าน สาวนาก็เลยว่าให้หยิบยกเนาะค่ะ 1991 มื้อนี้มันเป็นเพื่อนบ้านก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง อิหยังก็บ่แน่นอนจ้ะ ลองข้ามโขงไปเบิ่งค่ะ เพราะมื้อนี้เพื่อนบ้านเนาะ ก็ตามนี้จ้ะ ก็ถือว่าเป็นงวดแรกที่น้องเอิร์ธเนาะค่ะ เพิ่นบอกตัวเลข เด็กน้อยกำลังหัดเว้าพี่น้อง 2 ขวบกว่าๆ กำลังหัดเว้า ทันได้รู้ตัวเลขตัวหยังดอก ค่าเพิ่นให้โชค มันไปตรงกับเอฟซีร้อยเอ็ดที่เพิ่นฝันบ้านเลขที่เพิ่นเลยล่ะ 19 เพิ่นก็มัก แล้วเพิ่นสั่งลอตเตอรี่มาแล้ว 19 นี่ แต่เพิ่นก็ยังบ่ได้ฝันหยังเด้อ บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาตัวเลขไปเสี่ยงแล้วเพิ่นสิฝันหยังบ่ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้เป็นแค่แนวทางตัวเลขเนาะค่ะ ของน้องเอิร์ธ สำหรับผู้มักกะจัด ผู้ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อค่ะ เพิ่นอาจจะให้โชคปีใหม่ก็ได้ บ่แน่นอนจ้ะ เลขมีแค่นี้ค่ะ 19 กับ 14 14 นี่มันก็ไปตรงกับของเอฟซีร้อยเอ็ดคือกันเด้ ที่เพิ่นฝันเห็นน้องชายเพิ่นเนี่ย หอบผ้าไปนอนอยู่หน้าบ้าน อายุ 41 ปี 4114 หรือสิมาบ่พี่น้องคะ เอ้า ค่ะ ตัวเลขกลมๆ บ่มีไผรู้ได้ ฮู้ก็คือวันที่ 2 มกรา 69 นี่ล่ะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น ทุกคลิปทุกวิดีโอ ย้ำเตือนคือเก่าเด้อค่ะ แนวทางค่ะ เอา พี่น้องเฮงปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า